โอม
เอิ้นหมอลำฝ่ายหญิงมา หมอลำฝ่ายหญิงขึ้นมานะ ขึ้นมา ขึ้นมา อย่าไปนั่งอยู่หั่น หมอลำฝ่ายหญิง เออ อย่ามาพี้ อย่ามานี่ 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 เวลาเขาจกเขาหยังให้เขาได้กำคักๆ นะ เออ หมอลำผู้หญิงขึ้นมา เขาเอากระเป๋าออก เอากระเป๋าออก เขาไปลักเอาดอก <coughs> ข่อยอยู่เนี่ย งาน ผอ. ผู้ใดสิมาลักกันอยู่เนี่ย
เออ ละเนาะ เออ เอาล่ะครับ นี่ผู้รับผู้บังผู้หลังผู้หน้า แม่ป้าหรือพ่อลุง ผู้หูสูงหูต่ำนี่เขาแฮ่งยำผมมา บ่จักคิ้วจักตา รถปานเขียดปาปาด เบิ่งเพิ่นใช้อำนาจลำคู่ลำเข็น เดิกจักหน่อยเสียวเอ็นเข้าไปฟาดหีใหญ่มันตายซ้ำ
หมอลำฝ่ายหญิงอยู่ทางขวาเจ้าเด้อ เจ้าจะเอามือไปหลงจกเขาเด้อ อยู่ทางขวา เดี๋ยว อันนี้หลุดอีก โอ้ย มันหลุดดีตายมัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอโทษเด้อครับเด้อ ก่อนลำพ่อใหญ่เคนลาวพาลำจังซี่เด้ ขอโทษหลายๆ ครับ โอ้ย ละน้อ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายกันเดึกเดึก ก่อนกันลมว่าสีวอนวอนสิลำสร้างเตรียมแม่แปรเข้าไปไกลไกลสิคือมาได้กวง คือกะปอมเทียมบ่วงหลอดบ่วงต้นคอน หัวเทียมหมอนปลาดอนเทียมดาว คือชายุหัวกับห่าวเทียมข้าวไม้แกน หวีกับแดนเป็นโกกแน่นแต่เข้าเทียมหน้าสองแงง คือน้ำมันกับแป้งเทียมคู่จัดหอม โอเทียมอ่อมดอกกระยอมเทียมต้นบักโป่งดังดังโยนเทียมคอกูดอน เสียงดังบอนโนงเดี่ยวลงของของนาง ขอเทียมช้างบ่ได้ห่างกับหัว ผัวกับเมียนำกันอยู่ในมุง บ่ทันโดนเลยปุ่งที่กลางอ่างลังขุนจะโลลูกช้างเทียมข้างบ่วาง ลำจังหวาบาดจางเทียมแม่แปกัน เสียงสั่นสั่นเนินเนินเตินเลยลงจุ่ม คือนกจุ่มมันฮ้องอยู่ในหางดังมวน เบิ่งมันนวลบาดจุ่มจุ่มจุ่มหนึ่งสอง กองกับของบ่ได้ห่างข้อแหวน ของกับของบ่ได้ห่างพอแขน นิ้วกับแหวนแหวนเทียมเท้าเอวีปีละวีปลายปลายมาแล้วก็ซองปากกายให้น้องทั้งหน้าสองเงา พ่อแม่เว้าพืชวาดตนท่าน จานมาขอบอกให้รอปีหน้ากะว่าบะเขือหำมาของตกทันตึงบะสุกก้อนหนึ่งได้บ่ได้ขาแอว แก้วตั้งแก้วนี่แก้วตั้งกับแก้วก็ใจหักมีหลายแก้วตั้งกันกับแก้ว แนวลำนี้มีไปหลายแง่ กันช้างเทียมแม่บ่คือช้างที่ไม่เขาใส่แกะซุน จกบดยุงยุงนางฟังตายลูกกะบายหัวนมแม่ดึงกะนอนคน จันบอกคนสาแล้วคนจะรู้มีคนก่อนนี่ลำบาดต่างเจียมข้างบ่ถอยสมพอควรควรควรหีใหญ่กะมอยยาน
เอ้ย สอย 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 เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยพัฒนา สมัยนี้สมัยเจริญ คันผู้ใดบ่ขี้ถี่เงินสมัครหยังก็ได้ สมัครฮอดพ่อผู้ใหญ่หรือว่ากำนันหรือว่าท่านนายกผู้นี้ แม่นสิเสียจักพันจักแสนจักหมื่น เพิ่นก็บ่ได้ตื่นดอก เพราะว่าเพิ่นมีงัวหลายตัว ค่าให้กินซั่วๆ เงินเพิ่นกระจายให้เนี่ย ฮอดมื้อหาเสียงอาจารย์บุญมาเพิ่นก็เลยได้ง่าย เพิ่นจ่ายเสียงละพันพุ้นอยู่บ้านข่อย ผู้ที่มาแข่งขันฮอดบ่เสียพอร้อย เสียก็เสียหน่อยๆ บัตร 10 บัตร 20 ฮอดมื้อหาเสียงมีแต่ลูกสาวสองคนกับแม่เท่านี้ มันผิดมาตั้งแต่ตอนที่ไปหาเสียง เพิ่นให้ย่านมันเปลืองค่ายาค่าเหล้า ขึ้นเฮือนใดมีแต่เว้า เอาข่อยแน่เด้อ เอาข่อยแน่เด้อ พะนะ เขาเจ้าก็ เออ เออ เจ้าอยู่ดอกอีพ่อ ว่าซั่นว่า พอตะลงเฮือนไปเขาบัดแน่บักขวากนำก้นเขาสั่ง เฮ้ย กูจะเอาหัวปอดไว้หยัง เหล้าบ่ได้ซื้อพอกักเนาะ แม่นไผเขาสิมามักเงินบ่กล้าเสียพอพัน แต่เขาลอยสี่กันยังเสียเป็นหมื่นพุ้นนี่ก็สอย หมอลำฝ่ายหญิงติบัดเนี่ย เอา เชิญฟังสละละ